รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากจุดที่ตั้งใจ อยากให้คนไทยทุกๆคน ได้เห็นโลกนี้แคบลงไม่เกินสายตา ได้รู้ข่าวสาร ได้เห็นความจริงทุกวันทุกเวลาเหนื่อยยากกันมาพร้อม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตูมตามอภิชมแก้เลียด วันนี้นะครับผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดิน มาร่วมงานวันสถาปนาครบรอบปีที่ 65 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ช่วงเช้านะครับมีพิธีบวงสรวงพระพรหมพระพิฆเนศและพิธีสักการะรูปปั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ณห้องโถงอาคารเบญจารังสฤษดิ์ท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมาเป็นประธานในพิธีสงฆ์โดยมีหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนนะครับ และผู้จัดรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มาร่วมแสดงความยินดีบริจาคเงินสมทบทุนกิจกรรมเพื่อการกุศล มาชมภาพและบรรยากาศกันครับ
ทัดเทียมสากลนี่คือตัวตนของไทยจะอยู่ในสาย จากจุดที่ตั้งใจ อยากให้คนไทยทุกๆคน ได้เห็นโลกนี้แคบลงไม่เกินสายตา ได้รู้ข่าวสาร ได้เห็นความจริงทุกวันทุกเวลาเหนื่อยยากกันมาพร้อมทำดีต่อไป จากตื่นจนเข้านอน ได้นำเสนอทุกเรื่องราว เป็นเพื่อนแก้เหงาเพื่อนคุยให้ท่านเพลินใจ จะให้ความรู้ความหมายของคุณธรรมเพื่อคนไทยเหนื่อยยากเพียงใดยังพร้อมจะทำต่อททบ.5นำคุณค่าสู่สังค มไทย ทุ่มเทด้วยกายใจ รวมความเป็นไทย จากจุดที่ตั้งใจ อยากให้คนไทยทุกๆคน ได้เห็นโลกนี้แคบลงไม่เกินสายตา ได้รู้ข่าวสาร ได้เห็นความจริงทุกวันทุกเวลา เหนื่อยยากกันมาพร้อมทำดีต่อไป จากตื่นจนเข้านอน ได้นำเสนอทุกเรื่องราว เป็นเพื่อนแก้เหงาเพื่อนคุยให้ทำเพลินใจ จะให้ความรู้ความ